The Secret Sauce.
Executive Espresso.
โควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ คลัสเตอร์สถานบันเทิงทองหล่อ สร้างผลกระทบกับเศรษฐกิจไทยและธุรกิจการท่องเที่ยวและโรงแรมไทยมากน้อยแค่ไหน ทำไมธนาคารแห่งประเทศไทยจึงได้กำหนดฉากทัศน์ไว้ หนึ่งในนั้นคือเรื่องของ Worst case scenario ที่อาจจะทำให้ จี ดี พี ไทยปีนี้ถึงขั้นติดลบได้ถึง หนึ่งจุดเจ็ด แล้วก็อาจจะทำให้เรื่องของนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในประเทศไทยนั้นอาจจะไม่ถึง หนึ่งแสน คนด้วยซ้ำ ถือได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความไม่สบายใจกับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมต้องมาชวนคุยกันในเรื่องนี้ เพราะว่า วันก่อนผมชวนคุยไปแล้วว่า แพทเทิร์นของการกระจายโรคในครั้งนี้ซึ่งเป็นเชื้อพันธุ์อังกฤษ แล้วก็มีการแพร่กระจายได้เร็วกว่าเดิม หนึ่งจุดเจ็ด เท่า แล้วก็คนที่โดนเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนเมืองที่เขาอาจจะมีกำลังทรัพย์ในการเดินทางไปในที่ต่างๆ แล้วก็ยังมีในเรื่องของมาตรการการควบคุมที่อาจจะไม่ได้เหมือนกับเข้มงวดเหมือนครั้งที่หนึ่งหรือครั้งที่สอง ทำให้การแพร่กระจายในครั้งนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆนะครับ ถึงขั้นว่าคุณหมอยงบอกว่าอาจจะมากกว่าเดิมเนี่ยถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เท่า โดยเฉพาะช่วงสงกรานต์ที่จะมีการเดินทาง กลับบ้านหรือว่าเดินทางไปท่องเที่ยว ฉะนั้นเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่สำหรับผมเนี่ยต้องมาประเมินกัน แม้ว่าวันนี้ผมจะมาพูดในกรณีที่เลวร้ายนะครับ แล้วก็เลวร้ายที่สุด คือทั้ง worst แล้วก็ worst ตัวทีนะฮะ เลวร้ายที่สุด เพราะว่าเราต้องมาประเมินกันเพื่อจะได้ตั้งรับกันถูก แล้วก็อย่างที่ผมบอกครับว่าการระบาดในครั้งนี้เนี่ย ครั้งที่สามเนี่ยเท่าที่ผมสำรวจมาแล้วก็ได้เก็บจากงานวิจัยต่างๆมาเนี่ย พูดคุยกับนักวิเคราะห์เนี่ยต้องบอกว่าครั้งนี้รุนแรงกว่าครั้งที่สองนะครับ ที่เกิดที่สมุทรสาครหรือที่บ่อน แต่ว่าอาจจะไม่ได้รุนแรงเท่ากับครั้งแรก เพราะว่าเราเริ่มมีภูมิคุ้มกันและระดับหนึ่ง แล้วก็มาตรการต่างๆเนี่ยเริ่มออกมารองรับแล้ว แต่ก็ยังไว้วางใจไม่ได้ แล้วก็น่าจะเลวร้ายพอสมควร วันนี้จะมาประเมินให้ฟังสองมุมนะครับ มุมแรกก็คือระยะสั้นก่อนคือเรื่องของการท่องเที่ยวในในเดือนเมษายน แล้วก็เรื่องของธุรกิจที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขากระทบมากน้อยแค่ไหน น่าจะเป็นสัญญาณที่บอกให้เห็นได้ชัดเป็นในเชิงตัวเลขเนาะ ความรู้สึกเนี่ยเรารู้สึกกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในเชิงระยะยาวเลยว่าพอดีมีเอกสารออกมาจากธนาคารแห่งประเทศไทยเขามีรายงานออกมาเลยนะครับ ทั้งจาก นโยบายการเงินฉบับเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ แล้วก็ได้มีการแถลงข่าวไปในวันที่ เก้า เมษายนที่ผ่านมานะครับ ก็เอาไอ้ตัวระบาดลอกสามเนี่ยไปอยู่ในการประเมินด้วย ก็จะเห็นภาพชัดในเชิงระยะยาวด้วย เดี๋ยวไปทีละประเด็นกันนะครับ ไปที่ประเด็นแรกก่อนนะครับ ว่าในช่วง สงกรานต์เนี่ยที่ปกติมันจะคึกคัก โรงแรมมีการยกเลิกจองห้องพักแล้วประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับตรงนี้คุณมาริสา สุโกศลหนุนภักดีนะครับนายกสมาคมโรงแรมไทยซึ่งเคยได้สัมภาษณ์กับผมด้วยในช่วงต้นปีให้ข้อมูลมานะครับว่าปกติแล้วเนี่ยเทศกาลสงกรานต์ทุกปีถือว่าเป็นช่วงไฮซีซั่นนะครับ แต่ครั้งนี้ตั้งแต่เริ่มระบาดระลอกสามมาเนี่ยล่าสุดมีการทยอยยกเลิกแล้ว สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในแหล่งท่องเที่ยวเช่นหัวหินพัทยาภูเก็ตเชียงใหม่นะครับสำหรับในกรุงเทพก็มีการยกเลิกจองห้องพักอยู่บ้างแต่ที่ต้องจับตาก็คือเรื่องของการเลื่อนประชุมแล้วก็สัมมนามากกว่านะฮะคือต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆจังหวัดเนี่ยออกมาตรการว่าถ้าเดินมาจากห้าจังหวัดเสี่ยงเขาจะกักตัวแล้วก็ ในสี่สิบกว่าจังหวัดเนาะก็มีการปิดสถานบันเทิงไปแล้วนั่นก็อาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยสบายใจนักที่จะเดินทางนะครับอันเนี้ยต้องบอกว่าสิ่งที่ต้องจับตามากที่สุดก็คือการประกาศของสาธารณสุขแต่ละจังหวัดหากต้องกักตัวสิบสี่วันเพิ่มไปอีกนะหมายถึงว่าในจังหวัดอื่นๆเริ่มประกาศเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ยังมีไม่มากนักเนี่ยเมื่อมาจากพื้นที่เสี่ยงนะก็จะส่งผลกระทบ รุนแรงต่อธุรกิจโรงแรมอย่างมาก มีการประเมินกันครับว่าในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับการระบาดของโรคในช่วงปลายปีต่อเนื่องถึงต้นปีส่งผลกระทบอย่างหนักต่อธุรกิจโรงแรมโดยเดือนมกราคมและกุมภาพันธ์เนี่ยพบว่าจำนวนนักท่องเที่ยวลดลงถึง สามสิบสามจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วขณะที่รายได้ลดลงไป ห้าสิบสามจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่งจะมาฟื้นตัวในช่วงเดือนมีนาคมนี้เองนะฮะ แต่ว่าพอมีสงกรานต์อีกเนี่ยก็โอ้โหต้องบอกว่าน่าเป็นห่วงมากๆนะครับแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีมันมีมาตรการออกมาก่อนหน้านี้ถูกไหมฮะก็คือเรื่องของเอ่อ asset warehousing ที่หลายคนตอนแรกเข้าใจว่ามันคือโกดังพักหนี้ตอนหลังก็เปลี่ยนชื่อเป็นพักทรัพย์พักหนี้นะครับที่จะมีทั้งในแง่ของไอตัวการโอนทรัพย์สินหลัก ประกันเพื่อชำระหนี้ หนึ่งแสนล้านบาทแล้วก็มีซอฟท์โลน สองจุดห้า แสนล้านบาทมาเนี่ย จากการสำรวจเบื้องต้นนะครับคุณมาริสาบอกว่าโรงแรมระดับ สามถึงสี่ ดาวสนใจโครงการนี้มากที่สุดแล้วก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มเนี่ยก็สนใจที่จะเข้าโครงการนี้ก็อาจจะพอที่จะช่วยเป็นตัวที่รองรับ แรงกระแทกได้บ้างนะครับเขาทิ้งท้ายไว้เขาบอกว่าปีที่แล้วมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมา หกจุดเจ็ด ล้านคนปีนี้ตอนแรกหลายคนตั้งว่าอาจจะประมาณห้าล้านคน ก็ยังต้องลุ้นอีกทีว่าจะเป็นไปได้ไหมแต่ล่าสุดผมคิดว่าดูจากแนวโน้ม ต่างๆที่ออกมาแล้วก็อาจจะทำให้ ยากที่จะถึงห้าล้านนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยประเมินว่าน่าจะถึงประมาณสามล้านคนอันนี้คือ base case นะ base case ก็คือกรณีฐานนะครับฉะนั้นในเชิงระยะสั้นเนี่ยสงกรานต์ก็ต้องบอกว่ากระทบมีการยกเลิกไปแล้ว สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดเพื่อนผมหลายคนก็ต้องยกเลิกเนาะเพราะว่าเดินทางไปเชียงใหม่ไม่ได้ต้องกักตัวสิบสี่วันก็ไม่รู้จะไปแล้วมันจะกลับมายังไงถูกไหมฮะ ยังมีข้อมูลอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือจากคุณยุทธศักดิ์ สุภสรนะครับ เป็นผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย อันนี้ได้บอกไว้ว่าเขาประเมินสถานการณ์ไว้ สาม รูปแบบ หนึ่ง คนยังเดินตามแบบแผนเดิมนะครับ เนื่องจากสงกรานต์ปีที่แล้วก็อาจจะไม่ได้กลับบ้าน ก็เลยไม่ไหวแล้ว ขอเดินทางในปีนี้แล้วกัน แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วคนในกลุ่มนี้ก็คือไม่ได้เป็นการเดินทางไปพักผ่อน แต่เป็นการกลับบ้านไปเยี่ยมผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นบางส่วนก็ต้องเดินทางเนื่องจากจองโรงแรมไว้จากโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสอง ซึ่งอันนั้นมันจะสิ้นสุดประมาณ สามสิบ เมษายนนี้นะครับ ด้วยเงื่อนไขของโครงการเนี่ยเขาไม่สามารถยกเลิกได้ ก็ยังจำเป็นต้องเดินทางอยู่ รูปแบบเนี้ยรูปแบบที่หนึ่งเขาประเมินว่าน่าจะมีประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากรูปแบบทั้งหมดนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นอัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็น่าจะมีการเดินทางอยู่ รูปแบบที่สองครับคือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือยังมีการเดินทางแต่อาจจะเปลี่ยนจุดหมายปลายทางมาเป็นเส้นทางที่ใกล้ขึ้น แล้วก็เปลี่ยนการเดินทางจากเครื่องบินมาเป็นรถส่วนส่วนตัวแทน ก็บางคนสมมติว่าต้องเดินทางไปเชียงใหม่ที่ผมบอกอะโอ้โหมันมันไปแล้วมันก็ต้องกักตัวเนาะโคราชบุรีรัมย์พวกเนี้ยมันก็อาจจะต้องเปลี่ยนมาเดินทางใกล้ๆแทน นะครับ อันนี้ก็บอกว่าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แบบสุดท้ายก็แบบที่สามก็คือไม่ไปไหนเลยนะครับ หยุดอยู่บ้านไม่เดินทางเลย โดยเฉพาะกับผู้ที่มีความเสี่ยงสูงอย่างผู้สูงอายุ เขาก็เลยคิดว่าเลื่อนไปดีกว่า ไม่เป็นไรพอเลื่อนได้ยอมที่จะเสียค่าเลื่อนอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะมีประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ก็ดูทั้งหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ประเมินว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์ปกติจะมีการเดินทาง สามจุดสอง ล้านคนต่อครั้ง เม็ดเงินสะพัด หนึ่งจุดสอง หมื่นล้านบาท หากมีคนที่หยุดหรือเลื่อนเดินทางเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือหายไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้ตัวเลขมันไม่ถึงตัวเลขไอ้ หนึ่งจุดสอง หมื่นล้านบาทแน่นอนนะครับ เขาบอกว่าช่วงไตรมาสแรกที่ผ่านมาได้รับผลกระทบจากการระบาดในช่วงปลายปีทำให้อัตราการเข้าพักจากเดิมเนี่ยที่อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเดือนมกราคม เดือนเมษายนตอนแรกโอ้ดีใจกันนะฮะ คิดว่าน่าจะกลับมาประมาณ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ก็อาจจะลดลงมาเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ทางททท.เนี่ยเขาคงตัวเลขประมาณการท่องเที่ยวสำหรับปีนี้ไว้ตามเดิม คือเม็ดเงินจากการท่องเที่ยวเนี่ย หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท โดยมาจากคนไทยด้วยกันเองเนี่ย แปดแสนล้านบาท แล้วก็ต่างชาติ สามแสนล้านบาท ขณะที่จำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยคาดว่าในประเทศนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านคนต่อครั้ง ส่วนต่างชาติ ททท.ยังตั้งไว้อยู่นะ ยังค่อนข้างเป็น positive ก็คือ หกจุดห้า ล้านคนต่อครั้ง ซึ่งอันนี้เดี๋ยวต้องประเมินกันต่อว่าจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เรื่องการเปิดประเทศ เรามีแผนการเปิดประเทศชัดเจนแล้ว วัคซีนต่างๆ เราก็เห็นแล้วนะครับว่าจะมีไทม์ไลน์อย่างไร แต่ถ้าทำไม่ได้จริงตามนั้น หรือมีการกลายพันธุ์ ตัวเลขนี้ก็อาจจะต้องปรับ ซึ่งอันนั้นแหละครับที่ผมจะชวนคุยต่อใน part ต่อไปนะครับ part ระยะยาวนะครับ ผมอ้างอิงจากเอกสารของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ เป็นการประชุมนักวิเคราะห์ Analyst Meeting ครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ วันที่ เก้า เมษายนนะครับ ประมาณการแนวโน้มเศรษฐกิจจากข้อมูลล่าสุด แล้วก็เขาเอาตัวระลอก สาม เข้าไปด้วยนะฮะ ก่อนที่จะไปถึงไอ้ตัวระลอก สาม เนี่ย เอาเอาภาพที่เขามองไว้ก่อนเนาะ สรุปแนวโน้มต้องบอกว่าอันดับที่หนึ่งฮะ เศรษฐกิจไทยขยายตัวชะลอลงจากการระบาดระลอกใหม่ในช่วงต้นปี แล้วก็การเปิดรับนักท่องเที่ยวที่ผ่อนคลาย น้อยกว่าที่คาดนะครับ เขา มองไว้ก็คือประมาณ สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ จี ดี พี การเติบโตในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ทั้งปีนะครับ ปีหน้าน่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนอัตราเงินเฟ้อก็มีแนวโน้มปรับเพิ่มขึ้นตามราคาน้ำมันนะครับ แล้วก็กลับสู่เข้า เรื่องของกรอบเป้าหมายในช่วงกลางปีก็ประมาณ หนึ่งจุดสอง ส่วนปีหน้าก็น่าจะอยู่ใกล้เคียงกับขอบล่างของกรอบเป้าหมายก็คือ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ อื่นๆเนี่ยต้องบอกว่าปัจจัยหลักๆผมสรุปแล้วกันเนาะ downside ก่อน downside มีสองอย่างนะครับหนึ่งก็คือเรื่องผลกระทบจากการระบาดระลอกสอง อันนี้เขาพูดถึงระลอกสองก่อนนะฮะ รุนแรงกว่าที่ประเมินไว้แต่ก็ไม่รุนแรงเท่ากับระลอกแรก อันดับที่สองของ downside คือเรื่องของ inbound tourist ก็คือนโยบายการเปิดรับนักท่องเที่ยวของไทยและประเทศต้นทางเนี่ยต้องบอกว่าผ่อนคลายค่อนข้างช้าก็คือไม่ได้มามากอย่างที่เราคิดเอาไว้ทำให้คาดว่าจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติก็อาจจะลดลงนะครับผมทราบว่าตัวเลขประมาณที่ตั้งแต่เปิดมามีประมาณไม่ถึง ห้าพัน คนด้วยซ้ำนะครับที่ เพราะว่าเขาต้องกักตัวอะไรอย่างเงี้ยนะเนาะอันนี้คือ downside นะ ส่วน upside เขาบอกว่ามีมาตรการช่วยเหลือจากภาครัฐที่มีส่วนสำคัญในการช่วยประคับประคองเศรษฐกิจให้ฟื้นตัวต่อเนื่องนะครับ ก็พวก stimulus package ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเอาเงินเข้ากระเป๋าสตางค์เลยนะครับ เอ่อเราชนะอะไรพวกนี้มสามสามเรารักกันหรือว่าเป็นเรื่องของโคเพคนละครึ่ง เอ่อเราเที่ยวด้วยกันอะไรแบบนี้ซึ่งก็มีอีกเฟสหนึ่งต่อเนื่องมา รวมทั้งก็คงจะเห็นในแง่ของการที่มันมัน uneven ใช่ไหมฮะเรื่องการท่องเที่ยวที่เขาบอกมาเนี่ย ก็มีเรื่องของ asset warehousing พักทรัพย์พักหนี้แล้วก็มีเรื่องของ soft loan อันนี้ก็น่าจะ ช่วยพอที่จะช่วยได้นะครับทีนี้ไปดูประมาณการจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติ ก่อนที่จะเกิดระลอกสามก่อนนะผมอยากให้ดูอันที่เขาประเมินก่อนนะครับว่า ถ้าดูจากกราฟเนี่ยจะเห็นเลยว่า ตั้งแต่เราเริ่มต้นที่จะมีไทม์ไลน์การเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างจริงจังนะครับในช่วง คิว สอง คิว สาม เนี่ยเขาเรียกว่าวัคซีนไอ้ certificate เนี่ย นักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนนะจะกักตัวลดลงเหลือเจ็ดวันนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนและไม่ได้มาจากพื้นที่เสี่ยงลดลงเหลือแค่สิบวันอันนี้ก็คือแล้วแต่พื้นที่ฉะนั้นก็อาจจะให้ทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวมันค่อยๆ กราฟมันค่อยๆงอหัวขึ้น แต่พอไป คิว สี่ เนี่ยครับก็คือไม่ต้องกักตัวเลยนักท่องเที่ยวที่เขามีวัคซีนพาสปอร์ต นะฮะก็คือมีใบรับรองเนี่ยแล้วก็เข้ามาแล้วไม่พบเชื้อก็คือนักท่องเที่ยวก็น่าจะน่าจะเข้ามาได้เยอะขึ้นแล้วพอปีหน้า ก็เริ่มเปิดประเทศแบบ commercial ไม่ต้องมีเงื่อนไขการฉีดวัคซีนและการกักตัวก็น่าจะพอที่จะเริ่มกลับมาได้นะครับอย่างที่บอกครับว่าตอนที่ประเมินในช่วงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะเขาประเมินไว้ว่าน่าจะได้ประมาณ ห้าจุดห้า ล้านคนเมื่อกี้ผู้ว่าททท.ประเมินว่าประมาณหกใช่ไหมฮะแต่ว่าล่าสุดเขาประเมินมาแล้วว่าเหลือสามล้านคนนะครับต่างชาติเนาะ แต่อันนี้คือยังไม่นับระลอกสามเดี๋ยวผมไปดูระลอกสามซึ่งอันนี้ต้องบอกว่ามี กำหนดฉากทัศน์สามอันด้วยกันนะครับ มีสองภาพมาให้ดูนะครับถ้าใครฟังพอดแคสต์เดี๋ยวผมค่อยๆเล่าไปนะครับ ถ้าเราดูกราฟแนวโน้มในเศรษฐกิจไทยเนี่ยกรณีต่างๆเนี่ยมีด้วยกันสาม สามแนวโน้มนะครับอันที่หนึ่งก็คือ base base case ก็คือกรณีฐานนะครับก็เส้นสีน้ำเงิน ก็อย่างที่บอกไปแล้วเนาะอย่างที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ก็ประมาณนั้นละฮะ แต่ถ้าเป็นเป็น worst case worst case ก็คือ W O R S E นะฮะยังไม่ worst นะฮะเอาแค่สีส้มก่อนเนี่ย key assumption นะมันก็จะต่างจากกรณีเส้นสีน้ำเงินกรณีฐานก็คือไทยมีการระบาดระลอกสาม นะครับก็คือครั้งนี้แหละระบาดมาแล้ว วัคซีนยังมีประสิทธิภาพแต่การฉีดในไทยล่าช้าออกไปจากเดิม ตอนนี้การฉีดวัคซีนต้องบอกว่าเข้าถึงได้ค่อนข้างไม่ค่อยรวดเร็วนักอย่างที่ผมเคยจัดไปแล้วแม้ว่าจะฉีดวันละหมื่นสองหมื่นแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่รวดเร็วพอแน่นอนถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็อาจจะทำให้การเปิดประเทศที่เราตั้งใจว่าจะเปิดเนี่ย ในช่วงกลางปีนี้เนาะแล้วก็ประมาณปลายปีที่เปิดแบบใหญ่ขึ้นเนี่ย อาจจะต้องเลื่อนไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันนี้มันก็จะเป็นกราฟที่เป็น worst case นะครับแต่ถ้า worst จริงๆเนี่ยอันนี้เขาตั้งสมมติฐานแบบนี้นะครับ worst ก็คือหนึ่งไวรัสกลายพันธุ์รุนแรงจนวัคซีนปัจจุบันใช้ไม่ได้ผลต้องพัฒนาวัคซีนอันนี้ยังไม่เกิดนะต้องบอกยอมรับก่อนนะครับว่ายังไม่เกิดขนาดนั้นตอนนี้กลายพันธุ์ก็จริงแต่ว่าวัคซีนหลายๆประเภทยังพอที่จะป้องกันได้อันนี้คุณหมอยืนยันแล้วว่ายังป้องกันป้องกันได้นะครับ หรือว่าเกิดการระบาดทั่วโลกอีกครั้งซึ่งตอนนี้มันเกิดในหลายพื้นที่เหมือนกันหลายประเทศในยุโรปต้องกลับมาล็อกดาวน์นะครับก็จะกระทบกับ global supply chain แล้วก็การเปิดประเทศถ้าเลื่อนไปถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก คืออีกสองปีนี่คือ worst สุดๆเลยนะครับอันนี้คือ worst สุดๆนะอันนี้กราฟนี้เอามาให้ดูก่อนภาพรวมเดี๋ยวมีตัวเลขเรื่องของเจาะในแง่ของนักท่องเที่ยวเลยซึ่งก็มีจากสาม ฉากทัศน์นี่แหละครับเหตุผลที่ต้องประเมินเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดเพราะว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยคิดเป็นร้อยละสิบเอ็ดของ จี ดี พี อยู่แล้วนะครับทุกคนทราบแล้วก็ธุรกิจบริการที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวเนี่ย มีสัดส่วนการจ้างงานร้อยละยี่สิบของการจ้างงานทั้งหมดเขาประเมินมาสามอย่าง คล้ายๆกับอันเมื่อกี้แต่มีตัวเลข เรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วก็ จี ดี พี มาให้เห็นชัดๆอันที่หนึ่งก่อน ถ้าเป็นกรณีฐานนะครับเขาก็จะประเมินว่าจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติในปีนี้ก็คือสามล้านคนที่ผมกล่าวไปแล้ว แล้วก็ จี ดี พี เนี่ยก็จะขยายตัวประมาณร้อยละสามการกระจายวัคซีนในต่างประเทศรวมถึงไทยในปีนี้เนี่ยมีประสิทธิผลและมีความคืบหน้าภาครัฐก็สามารถที่จะผ่อนปรนเงื่อนไขการกักตัวนักท่องเที่ยวต่างชาติได้ตั้งแต่ไตรมาสที่สองแล้วก็มีเรื่องของการยกเว้นการกักตัวให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เขามีวัคซีนพาสปอร์ตในไตรมาสที่สี่แล้วก็พอปี หกห้า เนี่ยก็คาดว่าสัดส่วนผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนในไทยและต่างประเทศก็อาจจะเกิด herd immunity และ นะครับมีการฉีดมากขึ้นเกินครึ่งก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติได้โดยไม่ต้องมีเงื่อนไขการฉีดวัคซีนแล้วก็การตรวจเชื้อในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหก หกสิบห้า ก็จะทำให้เขาประเมินว่านักท่องเที่ยวต่างชาติในปี หกห้า นะฮะ จะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านคน แล้วก็ จี ดี พี ไทยขยายตัวร้อยละ สี่จุดเจ็ด นะครับ ดังนั้นโดยสรุปถ้าไม่เกิดเหตุการณ์ระลอก สาม แบบนี้ แล้วก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่น่าเป็นกังวลเรื่องการฉีดวัคซีน การกระจายวัคซีนเนี่ย เราก็น่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติปีนี้ สาม ล้านคน แล้วก็ปีหน้า ยี่สิบเอ็ดจุดห้า อย่าลืมว่าปีก่อนหน้านั้นในปี สองพันสิบเก้า เราทำได้ สี่สิบ นะครับ การ จี ดี พี ก็จะเป็น สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ แต่ถ้าเกิดเคสแบบ worst W R S E นะครับ W O R S E เนี่ย ก็คือกรณีเลวร้ายระบาดระลอก สาม นะครับ กระทบเนี่ย เขาจะประเมินอย่างนี้ว่าจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติจะยังไม่ฟื้นตัวจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำให้เศรษฐกิจหดตัวต่อเนื่องนะครับ ภายใต้ข้อสมมติฐานดังนี้ หนึ่ง เกิดจากการระบาดโควิด สิบเก้า ระลอก สาม นะครับ แล้วก็การจัดหารวมถึงการกระจายวัคซีนของไทยล่าช้ากว่าคาด ก็เลยต้องเลื่อนการเปิดประเทศโดยไม่มีเงื่อนไขการกักตัวออกไป สอง มาตรการจำกัดการเดินทางระหว่างประเทศและสนับสนุนการท่องเที่ยวในประเทศของจีน อาจจะกระทบต่อการฟื้นตัวนักท่องเที่ยวจีน ซึ่งเคยเป็นตลาดหลักของไทย นะครับ แล้วก็สามนะครับ เรื่องของการกลายพันธุ์ ไวรัสในหลายประเทศที่ทำให้วัคซีนเนี่ยด้อยประสิทธิภาพลง ส่งผลกระทบให้ความต้องการของนักท่องเที่ยวลดลง ในกรณีนี้ครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะอยู่ที่ฟังดีๆนะครับ หนึ่งแสน คนเท่านั้น ปีที่แล้วเราได้ประมาณ หกจุดเก้า เพราะว่าคิวแรกเนี่ยเราไม่โดนโควิดนะครับ ปีนี้ จะอยู่ที่ หนึ่งแสน คน หนึ่งแสน คนนี่โหด โหดมากนะฮะ แล้วก็ปีหน้าจะอยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านคนตามลำดับ ส่งผลให้เศรษฐกิจไทยปีนี้ถ้าตั้งอยู่บน ซีนาริโอนี้นะครับ หนึ่งแสน คนเนี่ยต่างชาตินะครับ ไม่นับไทยนะ ไทยเมื่อกี้เพราะว่าททท.บอก หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านคน เที่ยวทั้งปีนะฮะ ส่งผลให้เศรษฐกิจไทยจะหดตัวติดลบทันทีครับ ร้อยละ ศูนย์จุดห้า ในปีนี้ จากตอนแรกเมื่อกี้ประเมินไว้จะเติบโต สาม นะครับ แล้วก็จะกลับมาขยายตัวได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามจุดห้า ถามว่ากรณี worst case อันนี้มีโอกาสเกิดขึ้นไหม ผมบอกได้เลยว่ามีโอกาสเกิดขึ้น ถ้าดูจากระลอกนี้ ดูจากการกระจายวัคซีนที่แม้ว่าคนจะบอกว่ายังเป็นไปตามแผนการอยู่วันก่อนได้มีโอกาสได้ ได้ฟังบทสัมภาษณ์ของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ท่านก็บอกว่ายังอยู่ตามแผนอยู่ แล้วก็วันนี้ล่าสุดนายกประกาศออกมาแล้วนะครับว่าเรื่องของวัคซีนทางเลือกที่จะให้เอกชนเนี่ยได้มีการนำเข้ามาบ้างเนี่ย อาจจะทำให้มีมีวัคซีนเพิ่มประมาณ สิบ ล้านโดสนะครับก็อาจจะมีการตั้งคณะกรรมการอะไรขึ้นมาตรวจ แต่ผมได้ยิน ฟังแบบสองรอบเลยนะฮะท่านบอกว่าคุณหมอทวีสินเนี่ยแจ้งมาบอกว่าอาจจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือน ในการที่จะ approve เรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าทั้งเดือนเมษายนเนี่ย เราอาจจะไม่ได้มีวัคซีนอื่นๆเข้ามานะครับก็ต้องใช้สองยี่ห้อ ซีโนแวค กับ แอสตราเซเนกา ออกฟอร์ด ไปก่อนซึ่ง ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าการขนส่งอะไรต่างๆที่เรามีในประเทศเรามีประมาณ เก้าแสน กว่าโดสเนี่ย ค่อยๆกระจายไปประมาณ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวมันจะมีล็อตใหม่ออกมาเข้ามาอีกของซีโนแวคอีกล็อตหนึ่งก็ต้องดูว่ากระจายได้เท่าไหร่ ส่วนความหวังจริงๆของคนไทยเนี่ยมันคือเรื่องของช่วงพฤษภาคมแล้วก็มิถุนายนนั่นก็คือ การกำลังการผลิตที่แท้จริงเราจะกลับมาของ Bio สยามไบโอไซเอนซ์ร่วมกับ Oxford Astra อันนั้นถ้ากลับมาได้จริงๆไม่ต้องใช้กลับมาสิฮะต้องบอกว่าถ้าเริ่มนะผลิตจริงๆได้เนี่ยเราได้เดือนละเป็นสิบล้านโดสสิบล้านโดสเราก็จะได้ประมาณหกสิบล้านโดสอย่างที่เขาบอกอันเนี้ยก็จะถือว่ากรณีที่สองอาจจะเบาลงอาจจะไม่ถึงขั้น worst case สักเท่าไหร่เพราะฉะนั้น point สำคัญ key factor หลักที่สุดครับทุกท่านที่จะต้องตามหนึ่งฮะ การระบาดระลอกสามนี้รุนแรงแค่ไหนสองการกระจายตัววัคซีนที่เราสั่งซื้ออย่างอย่างอย่างเดียวนะเอาแค่สั่งซื้อก่อนที่เข้ามาของซีโนแวคกับไอแอสตราเซเนกานิดๆหน่อยๆเนี่ยเรากระจายได้ดีแค่ไหน นะครับลำดับต่อมาที่ต้องจับตาคือช่วงเดือนพฤษภาคมที่รัฐบาลบอกว่าตามแผนการของสยามไบโอไซเอนซ์ยังผลิตได้ถ้าผลิตได้จริงเบาลงไปเยอะครับแต่ถ้าผลิตได้ไม่ถึงเป้าตามที่บอกกระจายตัวไม่ถึงเป้าตามที่บอก อันนี้ต้องบอกว่าจะมาถึงกรณีที่เลวร้ายที่สุดคือ worst case ครับกรณีที่สามครับอันนี้เลวร้ายสุดๆนะครับต้องบอกว่าตั้งอยู่บนข้อสมมุติว่า ไวรัสกลายพันธุ์รุนแรงในหลายประเทศอันนี้คือในหลายประเทศเนาะแล้วก็ทำให้วัคซีนเนี่ยมันด้อยประสิทธิภาพลง จนมันไม่สามารถลดอัตราการเจ็บป่วยรุนแรงแล้วก็เสียชีวิตหรือว่าทำให้โรงพยาบาลมันเต็มนะฮะเลยต้องพัฒนาวัคซีนขึ้นมาใหม่แล้วก็ถึงจะเริ่มฉีดได้ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งอันนี้มันจะส่งผลแน่นอนต่อการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเพราะมันจะเลื่อนไปเป็นช่วงครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกเหนือจากนี้ครับถ้าเกิดเหตุการณ์นี้จริงนะมันก็จะกระทบอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของการส่งออกนะครับเนื่องจากเศรษฐกิจประเทศคู่ค้าชะลอตัวลงจากมาตรการการควบคุมการระบาดที่เข้มงวดแล้วก็กระทบเรื่องไอ้ global supply chain หรือห่วงโซ่การผลิตถ้าเกิดกรณีนี้จริงนะครับนักท่องเที่ยวต่างชาติในปีนี้และปีหน้าจะอยู่ที่ หนึ่งแสน คน ย้ำอีกครั้งปีนี้และปีหน้าเหลือแค่ หนึ่งแสน คนเท่านั้นปกติ สี่สิบ ล้านคนปีที่แล้ว หกจุดห้า ล้านคน จะเหลือแค่ปีนี้ หนึ่งแสน และปีหน้า หนึ่งแสน อันนี้ถ้าเกิดขึ้นจริงค่อนข้างเลวร้ายมากนะครับ ก็จะคาดว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะหดตัวลงปีนี้คือ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และปีหน้าหดตัว ศูนย์จุดสาม คือถ้าเกิดขึ้นจริงนะอันนี้บอกก่อนว่าเป็นการจัดบนฉากทัศน์ที่เลวร้ายที่สุดนะครับอย่าเพิ่งตกใจกันนะฮะก็จะทำให้ติดลบสามปีติดนะครับ จี ดี พี ติดลบสามปีติด ซึ่ง ถ้าเท่าที่ผมประเมินดูเนาะแล้วก็ดูสถานการณ์โดยเฉพาะเรื่องของ การกลายพันธุ์ แล้วก็เรื่องของวัคซีนเนี่ยตรงนี้ต้องบอกว่ายังยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับใจเย็นๆยังไม่ถึงขั้นนั้น ตอนนี้สิ่งที่เกิดก็คือการกลายพันธุ์เกิดขึ้นจริงนะมีหลายสายพันธุ์สามสายพันธุ์แต่ว่า ยังวัคซีนยังเอาอยู่ นะครับเพียงแต่การกระจายเนี่ยมันรวดเร็วกว่าเดิม ไม่ได้เป็นเรื่องของความรุนแรงของโรคแต่เป็นเรื่องของการกระจายที่เพิ่มจากปกติเนี่ยหนึ่ง หนึ่งเท่า หนึ่งจุดสอง เท่าเนี่ยเป็น หนึ่งจุดเจ็ด เท่านะครับก็คือสายพันธุ์อังกฤษ ในประเทศไทยที่เกิดขึ้นซึ่งเชื่อว่าน่าจะมาจากเขมรอะไรก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยผมคิดว่ากรณีที่สามเนี่ยยังยังไม่เกิดขึ้นนะครับแต่มันจะเกิดขึ้นมันอาจจะเป็นกึ่งๆ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะนี่ลองลองช่วยคิดต่อนะครับว่า สองจุดห้า หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเนาะกรณีที่สองบวกสามก็คือว่าในแง่ของการกลายพันธุ์อาจจะไม่เกิดวัคซีนพอเป็นไปได้ แต่ถ้าการกระจายวัคซีนแล้วก็ในแง่ของการที่ประสิทธิภาพในการเข้าถึงวัคซีนของคนไทยและต่างชาติที่เป็นคู่ไอ้ที่จะจับ Travel Bubble กันเนี่ยมันไม่ค่อยดี อันเนี้ยก็อาจจะทำให้ตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยกระทบเยอะแล้วก็พอนักท่องเที่ยวต่างชาติกระทบ มันก็จะตามมาด้วยเรื่องของตัว จี ดี พี แล้วก็เศรษฐกิจภาพรวมนะครับ ฉะนั้นอันนี้เอามาเล่าสู่กันฟัง ผมคิดว่าก็คงจะต้องประเมินกันอย่างใกล้ชิด โดยที่โดยเฉพาะเรื่องวัคซีนนะอันนี้เป็นเป็นถือว่าเป็น game changer สำคัญเลยก็ภาวนาให้ไม่เกิดถึงขั้นที่เป็น worst หรือว่าตัว T เนี่ยที่มันเลวร้ายที่สุดนะครับแต่ถ้าดูแล้วผมว่ากรณีที่สองเนี่ยมีความเป็นไปได้พอสมควรเหมือนกันนะฮะเพราะว่าระลอกสามเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงกว่า ระลอกสอง ก็ถือได้ว่าเอามาไม่อยากใช้คำว่าขู่นะครับแต่ว่านักธุรกิจหรือว่าคนที่เป็นผู้บริหาร ก็คงจะต้องประเมินสถานการณ์แบบ worst case ไว้ก่อนถูกไหมครับ ไม่เกิดก็ไม่เป็นไรเนาะเออไม่ไม่ได้ไม่ได้มีผลกระทบแต่ถ้าเกิดเนี่ยถามว่าเรา ตั้งรับได้ แบบดีที่สุดหรือยัง นะครับต้องมีเรื่องของการตั้งรับแบบ worst case ไว้ก่อนเลยนะครับก็อันนี้เอามาเล่าสู่กันฟังสองกรณีนะครับว่าตั้งแต่หนึ่งกรณีระยะสั้นมันจะกระทบอย่างไร กรณีระยะยาวนะครับผมประเมินหลากหลายรูปแบบไม่ได้บอกว่าอย่างไหนจะเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นแต่โอกาสที่จะเกิดขึ้นอันไหนมีมากกว่าซึ่งผ่านไปประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์เดี๋ยวอาจจะต้องมาประเมินกันอีกรอบจากเนี่ยสถาบันต่างๆที่เขาช่วยกันมาออกมาประเมินกันแต่ว่าออกมา ให้ทุกท่านได้เรียกว่ามี wake up call ตื่นตัวกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับท้ายที่สุดนะครับก็คงจะต้องนำเสนอเรื่องของ ทางออกกันหน่อยเนาะข้อเสนอหรือว่าเป็นเรื่องของ policy priority ว่าควรจะต้องทำอะไรอย่างไรนะครับ ผมเอาภาพใหญ่ก่อน ถ้าบอกว่าภาพใหญ่เนี่ยก็ต้องบอกว่าภาครัฐก็ควรจะต้อง มีการบริหารจัดการเรื่องของวัคซีนให้ดีกว่านี้เนาะเราก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้มันมีปัญหาเกิดขึ้นจริงๆนะครับ รวมทั้งเรื่องของการบริหารความเชื่อมั่นการสื่อสารต่างๆอันนี้ก็ต้องบริหารให้มากขึ้นนะครับ ส่วนนโยบายอื่นๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าในแง่ของมาตรการภาครัฐเนี่ยมันต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับมีมาตลอดแต่ต้องต่อเนื่องต่อไป ก็คงจะต้องมีการเยียวยาคนที่เขาโดนผลกระทบเนาะอันนี้เราเห็นชัดเลยคนที่ทำงานกลางคืนผับบาร์หรือว่าเรื่องของธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยยังจะต้องช่วยเยียวยาต่อประเมินอย่างใกล้ชิดว่า soft loan ไม่ใช่ soft loan สิต้องใช้ชื่อใหม่แล้วสินเชื่อฟื้นฟูเนี่ยนะครับ สองจุดห้า แสนล้านรวมทั้งไอ้ตัว asset warehousing เนี่ย มัน targeting จริงหรือเปล่ามันถึงกลุ่มเป้าหมายจริงหรือเปล่าเพราะว่ายังเปราะบางและไม่แน่นอนสูงมากนะครับ รวมทั้งนโยบายอื่นๆในแง่ของการฟื้นฟูเนี่ยก็จะต้อง มี มาอย่างต่อเนื่องนะครับอีกอันนึงก็คือนโยบายด้านอุปทานเพื่อปรับรูปแบบธุรกิจแล้วก็ยกระดับทักษะแรงงานอันนี้ก็คืออย่างที่ผมบอกไปแล้วต้อง reimagination แล้วก็ reform เนาะจะต้องทำต่อเนื่องเพราะว่าคู่ขนานกันไปแม้ว่าครั้งนี้มันเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดก็ตาม แต่ระยะยาวจริงๆเราก็เราก็ยังห้ามลืมครับก็จะต้องมองต่อไปด้วย ผมว่าภาพใหญ่นี้ก็คงจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับภาพของทุกท่านเช่นเดียวกัน ตอนนี้ถ้าเกิดใครอยู่ในธุรกิจที่กำลังโดนผลกระทบ ไอการ reimagination หรือ reform ต้องกลับมาเรื่อง resilience อีกครั้ง เรื่อง restructure อีกครั้งหนึ่งก็ ผมคิดว่าเท่าที่ประเมินดูจากนักธุรกิจหลายๆท่านเนี่ยครับ ใครที่ทำธุรกิจท่องเที่ยวในช่วงนี้ต้องบอกว่ามันมันเจ๊กอักจริงๆนะฮะมันเจ็บตัวแล้วผมเห็นใจมากและขอเป็นกำลังใจให้มากๆแต่ในเมื่อมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็เป็นบทพิสูจน์อย่างหนึ่งว่าเรา เรา resilience มากพอหรือเปล่าแล้วก็กระจายความเสี่ยงมากพอหรือเปล่า อันไหนมันเกิดผลกระทบซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนาะธุรกิจอีเวนต์อย่างเงี้ยครับ The Standard ก็ก็อยากจัดอีเวนต์ใหญ่ๆอยู่ก็กระทบ แต่ถามว่าเรากระทบเยอะไหมก็ไม่ได้มากเพราะว่าเราก็ยังโชคดีที่กระจายความเสี่ยงได้ระดับหนึ่ง อันเนี้ยผมว่าก็จะเป็นอีก วิธีการหนึ่งในการปรับโครงสร้างขององค์กรตัวเองปรับ business model ตัวเองหรือว่าปรับเรื่องของกลยุทธ์ในการเดินหน้าต่อหลังจากนี้เพราะผมเชื่อว่าระลอกสี่ก็มีครับอันนี้พูดกันแบบแฟร์ๆนะฮะมันก็คงจะต้องเกิดขึ้นในเมื่อมีการเดินทางเกิดขึ้น แล้วก็วัคซีนมันยังต้องใช้เวลาผมดูในประเทศอื่นก็เป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกัน ก็เพราะฉะนั้นต้อง resilience agility ยังเป็นคำเดิมจริงๆนะแล้วมันก็บอกแล้วจริงๆอ่ะมันเกิดแล้วเกิดอีกเพราะฉะนั้นเราต้องยืดหยุ่นต่อเนื่องจริงๆ แล้วก็ท้ายที่สุดก็คงจะต้อง reform ตัวเองที่ผมเคยจัดไปคลิปหนึ่งนะครับยังไงเรื่องนี้เลี่ยงไม่ได้ยังไงก็ต้องเกิดขึ้นต่อแม้ว่าไอ้ระยะสั้นระยะกลางตรงนี้มันยังกระทบขึ้นขึ้นลงลงขรุขระอยู่แต่ในระยะยาวนะเราเห็นเราเห็นอยู่แล้วว่าแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เขาจะเดินไปทางไหนและแม่น้ำมันเปลี่ยนทิศ ไปแล้วไปในทางไหนอันนี้ก็คงต้องถ้ามีกำลังก็ทำคู่ขนานกันไปนะครับแต่ถ้าเกิดยังโอ้โหมันช่วงนี้มันหนักจริงๆก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวผมมีอะไรคงจะมาประเมินกันอีกครั้งหนึ่ง ต้องประเมินอย่างใกล้ชิดจริงๆ แล้วก็สุดท้ายก็คงจะเหมือนเดิมนะครับว่าทุกอย่างเนี่ยในวิกฤตมันมีโอกาสเสมอ ครั้งนี้เนี่ยมันหนักมันท้อมันเหนื่อยมันอึดอัดจริงๆ ผมต้องขอให้ทุกท่านยังมีความหวัง แล้วก็ยังมีกำลังใจที่จะเดินหน้าต่อไป แล้วก็สำคัญที่สุดรักษาสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ